สวัสดีค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงณัฐธิดา คชบกค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงอารยา ลักษณะศรีค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงอาทิตยา คงมาศค่ะ
ผมชื่อเด็กชายชัยชนะ รองแก้วครับ
พวกเรามาจากโรงเรียนวัดเหมืองประชารามค่ะ
วันนี้พวกเราจะมาเล่านิทานพื้นบ้านภาษาถิ่นค่ะ เรื่องเกาะหนูเกาะแมว เชิญท่านคณะกรรมการรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ
นานมาแล้วมีพ่อค้าจีนคนหนึ่ง แกแล่นเรือสำเภาอยู่แถวทะเลใต้ ตั้งแต่เมืองจีนถึงเมืองสงขลา ขายของจนแม็ดก็ซื้อของจากสงขลาแล้วไปขายแถวจีน พ่อค้าจีนทำพันนั้นอยู่บ่อยๆ ทุกหนที่มา อยู่มาวันหนึ่ง พ่อค้าจีนก็ขายของจนแม็ดเหมือนเช่นเคย พ่อค้าจีนก็เดินเดินอยู่ในเมือง เข้าไปพบกับหมาแมวหน้าตาน่ารักน่าชัง พ่อค้าจีนเลยซื้อหมากับแมวไปเลี้ยงบนเรือ แต่พอหมากับแมวอยู่บนเรือนนานๆ ก็เริ่มเบื่อ คิดถึงบ้าน อยากหลบสงขลา ก็เลยปรึกษากันหาทางหลบบ้าน หมาก็เลยบอกว่า พ่อค้าแกมีดวงแก้ววิเศษ ใครมีไว้ ใครมีว่ายน้ำไปไหนก็ไม่จม แกเอาไว้กันเรือจมนี่ เฮ้ย แมวที่ดันเหลือบไปเห็นหนู ก็เลยคิดออกอุบายว่า ไปลักดวงแก้วมาตะ แล้วหมู่เราก็หนีลงน้ำขึ้นฝั่งด้วยกัน เมียว พอเรือมาถึงสงขลา หนูก็ได้เหยิบเข้าไปลักดวงแก้วแล้วอมไว้ในปาก พอทั้งหมาแมวเห็นหนูลักดวงแก้วมาได้ก็ดีใจ มีความหวังว่าอีได้หลบบ้าน ทั้งหนูแมวหมาก็ต่างพากันกระโดดน้ำ หนูที่กำลังว่ายน้ำอยู่ข้างหน้า ว่ายไปก็คิดขึ้นมาได้ว่า ดวงแก้วนี่เป็นดวงแก้ววิเศษ ถ้าหลบถึงฝั่งแล้ว หมากับแมวมันคงไม่แย่งแน่ จิต เลยกะอีหนีขึ้นฝั่งคนเดียว แมวที่คิดได้เหมือนหนูเลยแขบว่ายตามหนูมา พอแมวเข้ามาแค่ๆ หนู หนูก็ตกใจคิดว่าอีโดนแมวขบ หนูเลยแขบว่ายน้ำหนี แต่ตอนเวลามันว่าย หนูเผลออ้าปาก ทำให้ดวงแก้ววิเศษหลุดออกจากปาก ทั้งแมวทั้งหนูต่างก็ว่ายน้ำต่อไม่รอดเลยจมน้ำตาย กลายเป็นเกาะอยู่กลางเล เรียกว่าเกาะหนูเกาะแมว ส่วนหมาที่เหนื่อยแรงแล้วก็รุบๆ อีว่ายน้ำขึ้นฝั่ง แต่พอถึงฝั่งปุ๊บมันก็ตายปั๊บด้วยความเหนื่อยล้า กลายเป็นหินหน่วยใหญ่ๆ อยู่ตรงริมอ่าว เรียกว่าเขาตังกวน ส่วนดวงแก้ววิเศษที่ตกไปในเลก็แตกละเอียดเป็นเม็ดทราย เรียกว่าหาดทรายแก้ว อยู่ทางเหนือของแหลมสนที่ยื่นออกไปในเลสงขลา ข้อคิดที่ได้จากเรื่องนี้คือ เราไม่ควรโลภมากและจงมีความสามัคคีแบ่งปันเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อกัน ถ้าพวกเราทำแต่สิ่งดีๆ จะมีแต่ผลดีๆตามมาแน่นอน
ขอบคุณค่ะ